สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่าย 3:30 วันที่ 3 พฤษภาคม 2024 อากาศเริ่มเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรฤดูฝนเหรอ แล้วก็เย็นๆมาหน่อย ถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ยังระอุอยู่นะครับ เมื่อคืนเนี่ย ก็มีผลฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่ 1/2 นะครับ ก็คิกออฟกันไป 2 คู่นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ มาร์เซย์นะครับ เสมอกับอตาลันตาไป1-1นะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันนัดที่ 2 นะครับ ในอาทิตย์หน้า นะฮะ ในอาทิตย์หน้า ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับ คู่ที่ 2 นะครับ โรม่านะครับ แพ้คาบ้านให้กับเลเวอร์คูเซนไป0-2 โอ้ อย่างนั้นก็เลเวอร์คูเซนเนอะจะได้ชิงเนี่ยอย่างเงี้ยจะได้ เขาเรียกว่าจะได้แชมป์อะไรประมาณนี้ โอ้ มาดีว่าซาบีอลองโซ สุดยอดจริงๆ คือที่แอดไม่ได้ทำตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าอะไรไหม ระบบ YouTube มีปัญหาน้อยหนึ่งนะครับอัปโหลดไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยมาทำที่ทำงานน้อยหนึ่งนะครับ ก็เลิกงานแล้วแหละ นั่ง standby ให้มัน ครบเวลาเขาอะไรประมาณนี้เคลียร์งานหมดแล้วไอ้ตัวที่เคลียร์ไม่ได้ก็ว่ากันไปต่อไป อย่าไปซีเรียสมัน งานไม่มีวันจบ เอาว่ากันต่อไปนะครับ ก็อาทิตย์หน้านะครับเลเวอร์คูเซนเนี่ย จะต้อนรับการมาเยือนของโรม่าบ้างนะครับ เวลา 2:00 เหมือนเดิมนะครับอตาลันตาเนี่ยก็จะต้อนรับการมาเยือนของมักเซนะครับ เป็นคู่ที่ 2สำหรับUCL ก็ผ่านไปแล้วยูโรป้าก็ ขับเคี่ยวกันมาแล้ว เย็นนี้อย่าลืมดู บอลพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ลีก1นะครับผม นี่ก็มันสุดๆเหมือนกันนะครับ หาทีมที่เป็น the winner แล้วก็ทีมไหนจะได้ จะตกชั้นหรือว่าอะไรเงี้ยยังขับเคี่ยวกันน่าดูเลยครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็พรีเมียร์ลีกแล้ววันนี้มีพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับมีพรีเมียร์ลีกของอังกฤษด้วย แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ตามปกติเลยครับ ทั้งบอล ญี่ปุ่น ส่วนคืนนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับบอล AFC ใครจะเป็นแชมป์ระหว่างอุซเบกิสถานแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ โอ้มีหลายทัวร์นาเมนต์จัดนะครับ หลังจาก จบฟุตบอล สโมสรต่างๆนานาปิดลีกต่างๆนานาก็เราจะไปชมฟุตบอล ยูโร 2024 ที่เยอรมันกันต่อไปนะครับ ก็คลับคล้ายคลับคาว่าแวมๆนะครับTrue Vision นะครับจะได้ลิขสิทธิ์เข้ามาถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรกันนอกจากไทยลีกแล้วก็บอลญี่ปุ่นแล้วก็ พรีเมียร์ลีก น้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะพระเอกน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ส่วนบอลเอเชียก็ นอกจากญี่ปุ่นก็ยัง และ AFC นี่ก็ยังไม่มีอะไรครับ อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ว่ากันไปก่อนนะครับเอาสั้นๆเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ